สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูเหมียวอีกเช่นเคยกับรายวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้เราจะเรียนรู้กันในเรื่องของสระอะ แต่จะมีเนื้อหาเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเรามาบริหารสมองด้วยเพลงกรรไกรไขผ้าไหมจำนวน2รอบกันก่อนนะคะ เตรียมตัวนะคะ 1 2 3 กรรไกรไข่ผ้าไหมไข่1ใบ2บาท50 50 2บาท1ใบไข่ผ้าไหมไข่กรรไกรกรรไกรไข่ผ้าไหมไข่1ใบ2บาท50 50 2บาท1ใบไข่ผ้าไหมไข่กรรไกรเก่งมากๆค่ะ มารู้จักสระอะกันเถอะนะคะ สระอะเป็นสระเสียงสั้น เดี๋ยวนักเรียนออกเสียงสระอะตามคุณครูนะคะอะ อะ เก่งมากๆค่ะ สระอะเป็นสระเสียงสั้น วิธีการเขียนสระอะนะคะ เราจะเริ่มเขียนจากหัวของสระก่อนนะคะเดี๋ยวนักเรียนลองดูตัวอย่างนะคะ วิธีการเขียนหัวของสระอะนะคะทำกลมๆค่ะแล้วลากขึ้นไปแบบนี้นะคะ ทำทั้งหมด2อันเลยนะคะ เราก็จะได้แบบนี้ค่ะ แต่ถ้าคำนั้นมีตัวสะกดนะคะ เขาจะตัดสระอะแบบนี้ออกค่ะ แล้วเปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศแบบนี้แทนนะคะ อ่ะโอเคนะคะ ต่อมาค่ะเราจะมาเล่นเกมกันนะคะ สระอะอยู่ไหนเอ่ยนะคะ โดยคุณครูนะคะจะให้นักเรียนนะคะ ช่วยกันเลือกว่าหมายเลข1หรือหมายเลข2นะคะ ที่ใช้สระอะนะคะ โดยในสระอะในที่นี้นะคะ จะมีทั้งแบบใช้สระอะแบบปกติและสระอะที่เป็นไม้หันอากาศเลยนะคะ เตรียมตัวนะคะ ข้อที่1ค่ะ หมายเลข1หรือหมายเลข2คะที่ใช้สระอะ หมายเลข1ใช่ไหมคะ ส่วนหมายเลข2เป็นสระอานะคะ ต่อมาค่ะ หมายเลข1หรือหมายเลข2คะที่ใช้สระอะค่ะ หมายเลข2นะคะ ส่วนหมายเลข1เป็นสระอานะคะ ข้อที่3หมายเลข1หรือหมายเลข2คะ ที่ใช้สระอะ หมายเลข1ใช่ไหมคะ ส่วนหมายเลข2เป็นสระอำนะคะ เดี๋ยวเรามาสังเกตดูกันก่อนค่ะ ว่าทำไมหมายเลข1ถึงเป็นสระอะ เขาบอกว่าถ้าคำนั้นมีตัวสะกดสระอะจะเปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศแทน เพราะฉะนั้นนะคะ ตัวไม้หันอากาศตัวนี้นั่นเองค่ะ เป็นสระอะนะคะ ต่อมาค่ะนักเรียน หมายเลข1หรือหมายเลข2คะที่ใช้สระอะ หมายเลข1ใช่ไหมคะ ส่วนหมายเลข2เป็นสระอาเฉยๆนะคะ สระอาสังเกตได้ตรงนี้เลยค่ะ เพราะว่ามีไม้หันอากาศ ไม้หันอากาศมาได้เพราะมีตัวสะกดนะคะ ต่อมาค่ะหมายเลข1หรือหมายเลข2คะที่ผสมด้วยสระอะค่ะ หมายเลข2ใช่ไหมคะส่วนหมายเลข1ไม่ใช่สระอะนะคะเรามาดูกันค่ะทำไมหมายเลข2ถึงเป็นสระอะเพราะมีไม้หันอากาศไม้หันอากาศมาได้เพราะมีตัวสะกดนั่นก็คือตัวบอใบไม้นั่นเองนะคะ มาฝึกอ่านคำที่ผสมด้วยสระอะกันเถอะนะคะ คำที่1ค่ะ มะละนะคะเดี๋ยวออกเสียงตามคุณครูก่อนนะคะมะละ มะละ สะกดตามคุณครูนะคะมอะมะ รออะระ มะระ อีกหนึ่งรอบค่ะมอะมะ รออะระ มะระ เก่งมากๆค่ะ ต่อมานะคะ กระทะ ออกเสียงตามคุณครูก่อนนะคะกระทะ สะกดตามคุณครูนะคะกรออะกระ ทออะทะ กระทะ อีกหนึ่งรอบค่ะกรออะกระ ทออะทะ กระทะ เก่งมากๆค่ะ คำต่อมานะคะรัก รัก สะกดตามคุณครูนะคะรออะกอรัก รออะกอรัก เก่งมากๆค่ะ คำต่อมาค่ะนักเรียน วัด วัด สะกดตามคุณครูนะคะวอะดอวัด วอะดอวัด และคำสุดท้ายค่ะฟัน ฟันสะกดตามคุณครูนะคะฟออะนอฟันฟออะนอฟัน เก่งมากๆค่ะสังเกตไหมคะว่าคำที่เราอ่านมาทั้งหมดนะคะมีทั้งในรูปของสระอะและรูปที่เป็นในรูปของไม้หันอากาศแต่ทั้งสองออกเสียงว่าอะเหมือนกันทั้งคู่นะคะ ชวนคนเก่งฝึกทำค่ะเดี๋ยวคุณครูนะคะจะให้เวลานักเรียนนะคะหยิบหนังสือภาษาไทยขึ้นมาค่ะจากนั้นเปิดไปที่หน้า109นะคะคุณครูจะนับถอยหลัง10วินาทีนะคะ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1โอเคค่ะ เราจะเจอหน้า109ที่มีรูปลักษณะแบบนี้เลยนะคะเขาบอกว่าให้นักเรียนเติมสระอะแล้วฝึกอ่านคำค่ะระหว่างนี้ค่ะให้นักเรียนช่วยคุณครูเติมสระอะจนครบทุกอันเลยนะคะ เขียนลงไปได้เลยค่ะ เติมแบบนี้ให้คุณครูนะคะ เรื่อยๆจนครบนะคะแล้วเดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนอ่านคำไปทีละคำนะคะ โดยคำที่หนึ่งนะคะ เมื่อนักเรียนเติมได้ครบทุกคำแล้วนะคะคำที่หนึ่งที่คุณครูวงกลมนี้นะคะ อ่านว่า กระชอน กระชอน ต่อมาค่ะ อ่านว่า ตะกร้อ ตะกร้อ คำนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูเติมสระอะให้ก่อนดีกว่า จะได้อ่านได้นะคะ ระหว่างนี้ค่ะ เราจะเติมสระอะไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ ช่วยคุณครูเติมสระอะจนครบทุกอันเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาฝึกอ่านคำต่อนะคะคำที่คุณครูวงกลมนี้ค่ะ อ่านว่า ตะกร้า ตะกร้า คำนี้นะคะที่คุณครูวงกลมค่ะ อ่านว่า กระทะ กระทะ คำนี้ค่ะ อ่านว่า กระต่าย กระต่าย คำต่อมานะคะ มะไฟ มะไฟ คำต่อมาค่ะ กระบุง กระบุง คำต่อมาข้างๆกระต่ายนะคะ อ่านว่ามะพร้าว มะพร้าว คำนี้ค่ะ อ่านว่า มะกรูด มะกรูด คำตรงนี้นะคะ ที่ข้างๆมะกรูดอ่านว่า มะระ มะระ คำนี้ข้างๆมะพร้าวนะคะ อ่านว่ามะนาว มะนาว คำนี้ค่ะนักเรียนอ่านว่า กะทิ กะทิ ข้างๆกะทิเลยค่ะ อ่านว่ากระจาด กระจาด ข้างๆกะทิคือ กะลา กะลา ข้างๆกระจาดค่ะ คือคำว่า กระเช้า กระเช้า และอันสุดท้ายค่ะ กะปิ กะปิ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ นักเรียนได้ฝึกอ่านคำที่ผสมไปด้วยสระอะเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อ 3 ใหญ่นะคะ เขาให้นักเรียนเขียนคำใหม่ให้ถูกต้องนะคะ โดยตัวอย่างค่ะ ก็ให้มาว่ามีพยัญชนะต้นกอไก่ผสมด้วยสระอะและตัวบอใบไม้นะคะ เขียนได้ว่าเมื่อมีตัวสะกด เราจะเปลี่ยนรูปจากสระอะนะคะ เป็นไม้หันอากาศก็จะได้คำนี้นั่นเองนะคะ เช่นเดียวกันกับตัวอย่างข้อที่ 2 ค่ะ ให้พยัญชนะต้นจอจานมา สระคือสระอะ ตัวสะกดบอใบไม้ เมื่อมีตัวสะกดคุณครูบอกว่าจะเปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศก็จะเขียนได้แบบนี้นั่นเองนะคะ เรามาดูงานของเรากันนะคะ ตอเต่า สระอะ ดอเด็ก ดอเด็กเป็นตัวสะกดนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะตัดรูปของไม้หันของสระออกและเปลี่ยนเป็นรูปของไม้หันอากาศ นั่นก็คือ ตออะดอตัดนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ ฉอชิง นะคะ เป็นพยัญชนะต้น สระคือสระอะ ตัวสะกดนอหนูนะคะ เมื่อมีตัวสะกดเราจะตัดรูปของสระอะออก แล้วเปลี่ยนเป็นรูปของไม้หันอากาศแทน ก็จะได้คำว่าชออะนอฉันนะคะคำต่อมาค่ะ ผอพึ่งลอลิงนะคะ เป็นพยัญชนะต้น2ตัวนะคะ สระคือสระอะ ตัวสะกดคือกอไก่นะคะ เมื่อมีตัวสะกดนะคะ เราจะตัดรูปของสระอะออกและเปลี่ยนเป็นไม้หันอากาศได้คำว่าหอรออะกอผลักนะคะ คำต่อมาค่ะ พยัญชนะต้นคือรอเรือ ตัวสะกดคือสระอะ สระคือขออภัยนะคะ เอาใหม่เนาะ เดี๋ยวครูลบให้ก่อนนะคะ เอาใหม่นะคะ พยัญชนะต้นคือรอเรือ สระคือสระอะ ตัวสะกดคือกอไก่ เมื่อมีตัวสะกดเราจะตัดสระอะออกแล้วเปลี่ยนเป็นรูปของไม้หันอากาศนะคะ ก็จะได้คำว่ารออะกอรักนะคะ ข้อต่อมาค่ะ หอหีบเป็นพยัญชนะต้น สระคือสระอะ ตัวสะกดนอหนูนะคะ เมื่อมีตัวสะกดเราจะตัดรูปของสระอะออก แล้วเปลี่ยนเป็นไม้หันอากาศแทนนะคะ จะได้คำว่าหออะนอหัน และข้อสุดท้ายค่ะ มีพยัญชนะต้น2ตัวหอหีบมอม้า สระคือสระอะ ตัวสะกดคือดอเด็กนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เมื่อมีตัวสะกดเราจะตัดรูปของสระอะออก แล้วเปลี่ยนเป็นไม้หันอากาศ จะได้คำว่าหอมออะดอหมัดนั่นเองค่ะ รหัสเวลาเรียนวันนี้นะคะ 85 ตอนนี้นะคะ เราเรียนกันจบเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมให้ผู้ปกครองช่วยเช็คชื่อให้กับคุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูเหมียวกับรายวิชาภาษาไทยนะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ